ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้า ของลูกแก้วผ่าปัง วันที่ 16 ธันวาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด 2 กับ 6 ฟัน 2 เจาะ 26 20 60 ชุด 3 ตัว 026 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 3 กับ 1 ฟัน 3 เจาะ 31 35 15 ชุด 3 ตัว 531 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 7 กับ 5 ฟัน 7 เจาะ 75 73 53 ชุด 3 ตัว 375 แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด 6 กับ 9 ฟัน 6 เจาะ 69 67 79 ชุด 3 ตัว 769 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ